ห้า สิ่งที่คนใส่แว่นห้ามทำ ข้อ หนึ่ง ห้ามวางคว่ำหน้าเลนลง เพราะว่าการวางคว่ำหน้าเลนลงนะคะ จะทำให้หน้าเลนอะเสียดสีกับโต๊ะ จนเลนเกิดรอย เมื่อเลนเกิดรอยก็จะทำให้มองภาพไม่ชัดตามมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ เวลาถอดแว่นควรถอดสองมือนะคะ เพราะว่าถ้าถอดแว่นมือเดียวจะทำให้ขาแว่นเสียทรง ทำให้เซ็นเตอร์เปลี่ยนจนมองภาพไม่สบายตา ข้อ สาม ห้ามวางแว่นไว้หน้าคอนโซลรถนะคะ เพราะว่าหน้าคอนโซลรถจะมีความร้อนสูงค่ะ ทำให้ตัวเลนเกิดแตกลายงา ข้อ สี่ ห้ามนำชายเสื้อเช็ดหน้าเลนนะคะ เพราะการนำชายเสื้อเช็ดหน้าเลนจะทำให้เลนเป็นรอยง่ายค่ะ ข้อ ห้า เวลาไปเที่ยวหรือเดินทางไกล ควรนำกล่องแว่นไปใส่ด้วยนะคะ ไม่ควรนำแว่นใส่ลงไปในกระเป๋าเลย เพราะว่าอาจจะทำให้ตัวเลนเนี่ยอาจถูกทับเลนเกิดรอยได้ง่าย และบางทีอาจจะทำให้แว่นหักได้เลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้คือ ห้า สิ่งนะคะที่ไม่ควรทำค่ะ ถ้าหากใครมีคนที่รักใส่แว่นอยู่ อย่าลืมแชร์ไปบอกให้รู้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ